สวัสดีครับต่างสตร๊องเกอร์นะครับ เรากลับมาเจออีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้มาทำตามคำเรียกร้องนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ได้ทำคลิป ขุนแผนเนื้อดินเจ็ดป่าช้าไปนะครับผมก็ ผมไม่ได้ถ่ายรายละเอียดอะไรมากมายนะ จะเน้นไปทางลองของนะครับผม ก็มีเพื่อนสมาชิกครับ อยากจะดูเนื้อนะผมก็เลยต้องจัดให้นะครับในคลิปนี้ คลิปนี้ก็จะพา มา ชมรายละเอียดของพระเนื้อดินเจ็ดป่าช้าให้ชมกันแบบ ชัดๆเลยนะว่ารายละเอียดของพระเป็นยังไงนะครับผม มวลสารของดินเจ็ดป่าช้าเป็นยังไงแตกต่างกับพระ เนื้อที่เป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกยังไงนะครับ ก็ ผมจะทำให้เพื่อนได้ได้ลองวิเคราะห์นะครับ ส่วนตัวผมนะผม ไม่มีความรู้เกี่ยวกับพระเนื้อดินเลย ไม่รู้ว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เพื่อนๆได้ดูนะถ้าสงสัยก็ คงต้องไปถาม ลุงสมศักดิ์นะ เพราะลุงแกรู้นะว่าลักษณะเป็นยังไงต้องไปไปถามแก เพราะผมเองก็ไม่รู้อะไรมากเลยลุงให้มาผมก็เอามาเอามาทดลอง โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของพระเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับว่าจะสวยแค่ไหนครับผมไปเลย
ฟ้าบมาแล้วนี่ครับดูรายละเอียดของเนื้อนะครับ ดูจากลักษณะเนื้อแล้วนี่ก็ ดูแล้วดูเก่าพอสมควรนะครับมีรอย รอยเขาเรียกอะไรรอย รอยยุบของมวลสาร แต่ผมรู้สึกเหมือนแบบดินมันมันกัดกร่อนออกไปนะครับผม มันไม่เหมือนรอยรอยยุบนะไม่เหมือนเนื้อข้าวเหนียวสุกนะ ซึ่ง สำหรับผมนี่เนื้อดินผมไม่ได้ศึกษาเลยนะครับเลย ไม่รู้ว่ารายละเอียดต้องลักษณะมันเป็นยังไงต้องบอกเพื่อนๆไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องลองวิเคราะห์กันเอานะครับ ดูลักษณะจากพิมพ์แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นบล็อกเดียวกับขุนแผนเลยนะครับเพียงแต่ว่ามวลสารไม่เหมือนกันนะครับผม มวลสารนี้เป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะ แต่รายละเอียดพิมพ์นี้ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับผมนี่ครับ นี่คือลักษณะรายละเอียดด้านหน้านะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างก็ไม่สม่ำเสมอกันนะครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อดินมันอาจจะกดยากมั้งก็เลยดูแล้ว ไม่ไม่สม่ำเสมอเหมือนพระ พระเนื้อข้าวเหนียวสุกเลยนะครับ นี่ครับ ด้านล่าง โอเคเราดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนี่ไม่มียันเลยนะครับผมแต่ว่าเป็นฝังกระดูกนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นกระดูก กระดูกที่ว่า ไปโผล่ในธูปหรือเปล่า <laughs> นะครับคือขนลุกเลยครับผมเมื่อวานเนี่ย ที่ทำคลิปที่คลิปที่แล้วที่ว่าขอ ขอ นะลองของแล้วก็ นะถ่ายทอดมาที่ธูปนะครับผม เป็นรูปหน้าคนแล้วไม่แน่ใจว่าคนเดียวกับกระดูกอันชิ้นนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับรายละเอียด เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวโฟกัสอย่างนี้ครับ เห็นไหมเห็นรายละเอียดของกระดูกไหมครับ เก่ามากเลยนะเว้ย นี่ครับรายละเอียดด้านหลัง เอ่อแล้วพระองค์นี้นะผมกลิ่นแรงมากเลยครับผมกลิ่นนี้แบบว่าเตะจมูกนะผมก็ อธิบายไม่ได้นะว่ากลิ่นเป็นลักษณะแบบไหนนะ แต่กลิ่นรู้สึกถ้าให้พูดตามความรู้สึกผมนะ จะรู้สึกเหมือนกลิ่นเป็นแบบว่า อับๆหน่อยครับจะออกอับๆหน่อยอ่ะ อับๆแล้วออกไปทางฉุนๆนิดนึงอ่ะ ออกไปทางฉุนๆแบบชื้นๆอ่ะเออผมอธิบายประมาณนี้เนาะ อับๆฉุนๆชื้นๆเออใช่ <laughs> ประมาณนี้ เพื่อนๆต้องลองไปวิเคราะห์กันเอานะครับผม
ก็ผมก็นะผมได้ถ่ายรายละเอียดให้เพื่อนได้ชมกันแบบ แบบชัดๆแล้วเนาะแต่นี้ครับเดี๋ยวเรามา ชมรายละเอียดด้วยกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ นะครับมาดูกันว่าเนื้อดินเจ็ดป่าช้าครับเวลา ใช้กล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ เจาะเนื้อไปเนี่ยลักษณะเนื้อมันจะเป็นไงจะเหมือนพระ เนื้อข้าวเหนียวสุกไหมครับก็ต้อง เพื่อนๆก็ต้องลองวิเคราะห์กันดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่ม ใช้กล้องขยาย หนึ่งพัน เอ็กซ์ นะครับ ทำการเจาะเนื้อพระ เนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมาชมเลยครับ อ่านี่นะครับนี่ตรงนี้เป็นลักษณะของด้านหน้านะครับผมบริเวณหน้าพระเลยนะครับ ตรงจุดยอดนิยมนะครับ อ่านี่นะครับลักษณะของเนื้อ เนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับ เอ่อผม เอ่อรู้สึกเหมือนเนื้อดินนี่เขาจะเป็นเหมือนกับ เหมือนจะเป็นเม็ดทรายนะครับผมนะครับ เม็ดเล็กมากเลยนะครับเนี่ยเป็นอนูเล็กๆเล็กๆเต็มเลย ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าดินร่วนทรายหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ ลักษณะของของเนื้อรู้สึก จะเหมือนเป็น เม็ดทรายนะครับผมเนี่ย นี่นะครับ สีแดงนี่เส้นอะไรไม่แน่ใจเป็นเส้นเอ็นหรือเปล่า นี่นะครับดูลักษณะของมีคล้ายๆเหมือนเม็ดทรายเต็มเลยนะครับผม โอเคแล้วเรามาดูตรงแถวหน้าอกพระนะครับ เดี๋ยวขอจูนใหม่นิดนึง นี่ครับ ลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันเลยครับดินเนื้อดินคล้ายๆกันเลยแต่จะมีสีแดงแจมๆเข้ามาหน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเอ่อ พระเนื้อดินเจ็ดป่าช้านี่เขาผสมส่วนผสมของผงพายกุมารหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าในความคิดผมนะผมคิดว่าเป็นพิมพ์ขุนแผนเขาน่าจะ บล็อกเอ่อน่าจะทำบล็อกเดียวกันนะน่าจะใกล้ๆเอ่อน่าเรียกอะไรบล็อกอะ น่าจะเป็นบล็อกขุนแผนยุคต้นนะครับผม ดูลักษณะของของตัวพิมพ์ขุนแผนแล้วนะครับน่าจะเป็นบล็อกขุนแผนยุคต้นนะครับแต่ไม่ทราบว่าปีอะไรนะ ผมคิดว่าน่าจะผสมมวลสารของผงพายด้วยนะเพราะรู้สึกจะมีจุดดำๆใช่ไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจูนให้ นะครับจะลักษณะของพระในเนื้อดินเจ็ดป่าช้าจะมีจุดดำๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยครับจุดดำๆ ซึ่งจริงๆเป็นจุดเล็กๆเองนะครับเพียงแต่ว่ากล้องขยายมันกำลังขยายมันสูงเนี่ยมันเลยดูใหญ่นะครับ นะครับเนี่ยอย่างสังเกตไหมกลางภาพนี่จะเป็นเม็ดทรายนะเนี่ย เป็นคล้ายๆเหมือนดินร่วนทรายนะ เนี่ยครับ จะมีจุดดำๆเต็มหมดเลยนะผมว่าน่าจะผสมผงพายกุมารด้วยนะ ไม่แน่ใจต้องไปถามลุงเขาครับ ต้องไปถามลุง คนผู้รู้ <laughs> ผมนี่นะถ่ายอย่างเดียว <laughs> ตรงนี้เป็นด้านล่างนะครับผมแถวตักพระนะครับ ลักษณะดินก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ต่างกันมากเลยนะครับ นี่ครับลักษณะดินก็จะคล้ายๆกัน ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ อ๋อมาตรงนี้เริ่มแตกต่างหน่อยครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเม็ดใหญ่ขึ้นหน่อยนะ แต่มีสีแดงแกมด้วยผมไม่แน่ใจว่า เอ่อเป็นอะไรเป็นดินของอะไรนะครับแต่ลักษณะ เอ่อ ถ้าดูถ้าพูดจากแล้วดูจากภาพแล้วนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับ คล้ายๆอิฐมอญใช่ไหมเหมือนกับเป็นดินที่ว่ามันแตกเล็กๆอะไรเงี้ยใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมว่าถ้าเป็นอิฐมอญมันน่าจะออกสีส้มไหมอันนี้มันออกสีแดงเลย ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะเป็นเป็นดินหรือว่าเป็นเนื้ออะไรสักอย่างนะ ต้องไปถามลุงครับผมผมว่าถ้าใครสงสัยอะไรต้อง ต้องถามลุงอย่างเดียวแต่ถามผมผม ผมไม่มีความรู้เรื่องพระเนื้อดินเลย <laughs> ไม่ได้ศึกษาเลยครับผม แต่ตรงนี้ จะก้อนใหญ่นะไม่แน่ใจว่าเป็นลักษณะของมวลสารอะไรนะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าใช่เนื้อดินนะตรงไอ้ตรงสีแดงๆเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะ เลือดหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ <laughs> โอเคผมด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะผมรายละเอียดของเนื้อพระ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะ โอเค อันนี้ด้านหลังนะเดี๋ยวผมจูนให้หน่อย อ่า ตรงนี้เป็นอ่าบริเวณกระดูกนะครับผม อ่าเพื่อนๆสังเกตตรงกระดูกนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นกระดูกนะ กระดูกที่ฝังด้านบนอ่าด้านช่วงบนนะที่ฝังอยู่สังเกตไหมครับ ตรงกระดูกเนี่ยเป็นรอยแบบว่ารอย เขาเรียกรอยหดอ่ะ รอยหดรอยเป็นเส้นๆเส้นๆย่นๆเต็มเลยเห็นไหมครับเนี่ย แต่กระดูกค่อนข้างแข็งนะรอยหดมันเลยออกจะออกแบบแข็งๆไปหน่อยเห็นไหมครับ เป็นรอยหลุมรอยยุบนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะของ ถ้าเป็นของเลียนแบบไม่ไม่น่าจะทำได้อย่างเงี้ยนะครับธรรมชาติอย่างเงี้ย ให้เปรียบเทียบนะให้ผมเปรียบเทียบนะคือ ผมมันเป็นคนชอบกินกระดูกไก่นะครับผมจะกินบ่อยมากผมจะจำลักษณะของกระดูกไก่ได้ดี <laughs> เวลากัดออกมาแล้วดูดเนื้อออกไปหมดใช่ไหม กระดูกมันจะเรียบๆไปเลยอ่ะ มันจะไม่มีรอยแบบว่า จากความรู้สึกผมมันจะไม่มีรอยย่นรอยหดอะไรอย่างนี้เลยนะครับ อย่างเงี้ยแสดงว่าผ่านกาลเวลามาแน่ๆของเลียนแบบผมว่าไม่น่าไม่น่าจะทำได้ครับผมดูลักษณะนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงอีกช่วงนะครับเดี๋ยวผมจูนให้ เห็นไหมครับ โอ้โห มวลสารของกระดูกนี่แบบว่านะเป็นรอยหดรอยยุบ สึกกร่อนตามธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกระดูกช่วงล่างกันนะครับช่วงที่ฝังข้างล่างว่าลักษณะเหมือนกันวะ เดี๋ยวขอจูนหน่อยนะครับมันจูนยากนิดนึง อ๋อลักษณะใกล้เคียงกันนะครับผมกระดูกช่วงล่าง นี่นะครับ โอ้รอยกระดูกนี่แบบว่า ผมว่านะครับ ถ้าให้ผมพูดนะ ตามความคิดผมนะ กระดูกนี่น่าจะถูกฝังในดินมานานอะ แล้วเหมือนกับ ถ้าพูด แบบว่าคนคนคิดพี่เลนพี่เลนเลยนะคือเขาไปขุดมาแล้วก็เอากระดูกติดมาด้วยหรือเปล่าใช่ไหมดินขุดดินมาแล้วกระดูกติดขึ้นมาแล้วก็เอามาผสมมวลสารไหมแล้วก็ปั๊มออกมาใส่แม่พิมพ์ปั๊มออกมาเป็นพระอย่างนี้หรือเปล่า เพราะผมรู้ลักษณะของกระดูกแล้วมันเนี่ยเหมือนกระดูกก็ถูกฝังดินมาจนมานานมากอะ เห็นไหมครับ แล้วพอฝังดินถูกความชื้นถูกความร้อนอะไรมันใต้ดินใช่ไหมมันก็สึกกร่อนตามธรรมชาติใช่ไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกธรรมชาติครับผมเนี่ย ของเลียนแบบ ไม่มีทางทำได้ครับผมแน่ๆ ต่อยเทพแค่ไหนก็ทำไม่ได้ครับธรรมชาติแบบนี้ <laughs> ยากมาก เนี่ยครับกระดูก อันนี้เป็นความคิดของผมนะคือ ผมเองก็ไม่รู้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะ เพราะถ้า เนื้อพระเนื้อดินเจ็ดป่าช้าก็ต้องไปขุดจากป่าช้าถูกไหม แล้วตอนขุดขึ้นมาก็ต้องเจอเจอโครงกระดูกโครงอะไร แถมเมื่อวานในคลิปที่ผมลองของไปก็ยัง นะคือเขามาโผล่ใน ในทูบ <laughs> ถ้าคนเชื่อจะเห็นนะครับเห็น หลายหน้านะแต่ผม ที่ผมสังเกตดูผมเห็นสามหน้านะ แต่ผมเองก็ไม่แน่ใจแต่เห็นสามหน้านะครับ แต่เห็นชัดๆหน้าเดียว อีกสองหน้าลางๆนะครับผมที่เมื่อวานคลิปคลิปที่ ถ่ายทูปให้ดูนะครับ เนี่ยดูลักษณะดิ เหมือนกับกระดูกก็ถูกฝังในดินมานานอะ แล้วถูกขุดขึ้นมาผสมมวลสารอะไรอย่างเงี้ยผมว่า น่าจะเป็นอย่างนี้นะถ้าในความคิดผมนะ แต่อย่าเชื่อผมนะคือต้องไปถามลุงนะครับต้องถามผู้รู้นะเพราะผมเองก็เดาๆเอา โอเคเดี๋ยวเรามาดูเนื้อดินด้านหลังกันนะว่าลักษณะ ยังไงนะครับ เนี่ยเนื้อดินด้านหลังนะครับ ลักษณะผม เอ่อมองแล้วผมว่า ไม่น่าจะใช่ดินร่วนทรายนะ เหมือนเป็นดินแดงสักอย่างนะ เอ่อดินแดงไม่ใช่ที่กรุงเทพ <laughs> หมายถึงดินเขาเรียกอะไรถ้าชาวไร่เขาเรียกดินแดงว่าที่ว่า ปลูกผักปลูกอะไรมันจะขึ้นดีอะใช่ไหมเนี่ยลักษณะเหมือนคล้ายดินแดง จะออกแดงๆหน่อยนะครับผมจะเหนียวๆออกออกแบบเหนียวๆอะนะพอถ้าเกิดโดนน้ำโดนความชื้นมันก็จะกลายเป็นดินเหนียวไปนะลักษณะของของดินแดง น่าจะประมาณนั้นนะ พอโดนความชื้นเข้าไปมันจะรู้สึกจะออกเป็นแบบดินเหนียวอ่ะจะชื้นๆหน่อยดูดูจากผิว ผิวของเนื้อดินนะครับดูจะชุ่มชื้นนะครับเนี่ย ดูลักษณะของดินด้านหลังครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเส้นเอ็นนะครับ เนี่ยนะครับ ดูเส้นผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ากล้องขยายกำลังมันขยายเป็นสูงไง ผมว่าดีไม่ดีเป็นเส้นผมด้วย เอ๊ะ ผมนั่งทำไปมันแปลกๆเนาะ อยู่ๆก็เย็นวูบขึ้นมาเฉยเลย ด้านหลังนะครับ ผมมีความรู้สึกด้านหลังผมเย็นวูบขึ้นมา ตอนนี้ขนลุกนะ พอดีผมไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายไว้นะ ผมถ่าย ใช้วิธีอัดคลิปหน้าจอมือถือนะครับ ไม่ได้ตั้งกล้องไว้ แต่ตอนนี้ผมเย็นหลังวาบ <laughs> โอ้ สงสัยผมจะโดนอีกมั้งนี่ นี่นะครับ เอาโอเค มาต่อเนื้อดินเนี่ยครับ ลักษณะเนื้อดินด้านหลัง อ๋อ เดี๋ยวผมจูนให้ใหม่ มาดู เมื่อกี้ดูด้านซ้าย นี่ดูด้านขวานะ โอเค เอ่อ สังเกตลักษณะด้านขวา คล้ายๆกันนะครับ ไม่ต่างกันนะครับผม แต่รู้สึกจะมีดินร่วน ร่วนทรายผสมมานี่ฮะ สังเกตไหมครับ จะมีเม็ดเล็กๆ เม็ดทรายอยู่นะ ไอ้ตรงนี้อะไรวะ เหมือนกับ เดี๋ยวผมจูนให้ อ่า ต้อง ต้องเข้าใจนะว่ากล้องขยายมันกำลังขยายสูง มันจะแป๊บเดียวกันนิดเดียวมันขยับไปแล้วนี่ครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ เรา เรา เราจูนเข้าไปดูกัน จะพยายามจูนให้ได้นะครับ โอเค อ่า ได้แค่สุดแค่นี้ครับผม นี่นะครับ ลักษณะ เอ่อ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ แต่ไม่น่าใช่ดินนะ ผมดูแล้วว่า เอ่อ ให้เพื่อนๆวิเคราะห์เอาแล้วกันเนาะ โอ้ ไม่ใช่มือสั่น โอเค เราไปจุดอื่นต่อ อืม เห็นไหม สังเกตไหมครับ เนื้อดินนี่จะมีจุดดำๆเต็มหมดเลยครับ ให้ผมเดาผมว่ายังไงก็ต้องผสมมวลผงพายกุมารแน่เลยองค์นี้ เพราะลักษณะของผงพายกุมารก็จะมีจุดขาวๆอยู่ด้วยนะ ไอ้จุดดำๆนะครับ จะมีจุดดำๆผงพายกุมารนะ มันจะมีจุดดำผสมอยู่ด้วย นี่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นไข่ ไข่ว่านหรือเปล่านะ แต่เนื้อดินเขาน่าจะรู้ว่าเป็นเนื้อดินผสมว่านมาด้วยก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่มีดินขาวๆเนี่ย เดี๋ยวผมจูนให้ อ่ะ เราเจาะให้ทุก ทุกมุมทุกเลย ทุกอนูเลย โอเคครับผม จูนได้ประมาณนี้ ลักษณะดินมันออกขาวๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น นี่อาจจะเป็นผงพายก็ได้นะครับ เพราะว่าผงพายก็จะเป็นเนื้อขาวๆแล้วก็มีจุดดำๆใช่ไหมครับ เห็นไหม นี่อาจจะเป็นผงพายก็ได้นะครับผม ส่วนผสมของผงพายกุมารนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อ อันนี้ตรงตรงขอบนะครับ เดี๋ยวผมจูนให้ นี่นะครับ ผมว่าเนี่ย ลักษณะนี้น่าจะเป็น ผสมผงพายแน่ๆดูแล้วเนี่ยลักษณะ ให้ผมเดานะ ผมว่าน่าจะผสมผงพายด้วยนะครับ แล้วก็เอาเนื้อดินเจ็ดป่าช้ามาผสม นี่นะครับ ดูลักษณะ ผมว่าน่าจะใช่แล้วครับเนี่ย โอเคครับผมก็ประมาณนี้รายละเอียด
ครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหลังจากผมได้ใช้กล้อง พัน เอ็กซ์ เจาะรายละเอียดให้ชมกันแบบชัดๆเลยนะครับ เรามาสรุปกันนะครับก็ ในความคิดผมนะ ความคิดส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่าพระองค์เนี้ย ผสมผงพรายกุมารด้วยนะเพราะว่ามีเนื้อขาวแล้วก็มีจุดดำๆอยู่ด้วยนะครับซึ่งลักษณะจะออกเป็นแบบไขน้ำว่านนะครับไขว่านขึ้นมาแสดงว่า ต้องมีผสมส่วนผสมของผงพรายกุมารนะ แล้วก็พิมพ์พระนะผมเป็นพิมพ์พระยุคต้นนะ ซึ่งผมคิดว่า น่าจะยังไงก็ต้องมีผงพรายกุมารผสมอยู่ด้วยแน่นอน แล้วก็อาจจะมีเนื้อดินเจ็ดโป่งนะครับซึ่ง วิเคราะห์ จากกระดูกแล้วผมคิดว่า <laughs> นะครับน่าจะขุดดินจาก ป่าช้านะแล้วก็มีกระดูกโครงกระดูกนะแล้วก็เอากระดูกมา เศษกระดูกอะไรเงี้ยมาฝัง ฝังอยู่ในองค์พระแล้วก็ปั๊มอะไรประมาณนี้มั้งผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ดูลักษณะของกระดูกแล้วผม ออกธรรมชาตินะครับผมคือผ่านกาลเวลามาแน่นอนผมคิดว่าไม่น่า ไม่ใช่ของเลียนแบบของเลียนแบบทำไม่ได้ครับอย่างนี้เพราะว่า ความเป็นธรรมชาติอ่ะคือ ต่อให้ ขั้นเทพไงก็ทำไม่ได้เลียนแบบไม่ได้ครับ คือกระดูกอ่ะเหมือนก็ถูกฝังมาในดินอ่ะ ถูกฝังแล้วถูกความชื้นนะครับถูกความชื้นถูกอะไรกัดกร่อนจนแบบยุบ ยุบย่นลงไปแบบเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นรอยย่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งนะผมมั่นใจเลยแล้วก็อีกอย่างครับ <laughs> ที่ลอง ในคลิปที่แล้วที่ว่าลองของไปแล้วก็ เห็นเป็นรูปหน้าจะชัดเลยนะครับก็ ผมไม่แน่ใจว่าน่าเป็นผู้หญิง <laughs> ตอนที่ผมถ่ายใช้กล้องเล็กอะผมมีความรู้สึกผมเย็นข้างหลังว่าๆไปนะ ผมไม่แน่ใจว่า การทำเงี้ยจะเป็นการลบหลู่หรือเปล่า อาจจะต้องขอขมาอีกรอบนึง <laughs> นะครับก็ โอเคครับผมก็รายละเอียดก็ประมาณนี้ถ้าเกิด เพื่อนๆท่านไหนนะ อยากจะรู้เกี่ยวกับพระองค์นี้ศึกษาองค์นี้อยู่อะพระเนื้อดินเจ็ดป่าช้าเนี่ย ผมเองก็ไม่อันนี้คือที่จริงผมผมเดานะผมไม่ได้ไม่รู้นะผมเดาเอาตามความคิดผมนะ คือถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้ผมแนะนำให้ ให้ไปหาลุงครับผม เห็นลุงแกบอกมา แกแบ่งคนอื่นมาไม่กี่องค์ครับผมซึ่ง ให้ให้ผมมาองค์นึงแล้วก็ให้ให้ใครไปอีกสององค์มั้งผมเองก็ไม่ไม่รู้ว่าแกเหลือกี่องค์นะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะสนใจจะไปศึกษานะครับ ตอนนี้ลุงแกยังมีอยู่นะก็ลองไปไปขอแกส่องดูก็ได้ครับผม ขอแกลองส่องลองดมลองพิสูจน์กลิ่นดูนะครับ ซึ่งกลิ่นอย่างที่ผมเคยบอกนะก็คือ อ่ารู้สึกกลิ่นนะตามความคิดผมนะคือ ออกชื้นๆ อับๆนะครับ กลิ่นออกชื้นๆอับๆประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ แล้วก็แบบ อีกอย่างอะไรชื้นๆอับๆเรารู้สึกจะ ฉุนๆนิดนึงอ่ะประมาณนี้ครับอับๆฉุนๆชื้นๆกลิ่นประมาณนี้เลย นะครับก็โอเคครับผมคลิปนี้นะผม คิดว่านะน่าจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆที่สนใจในพระเนื้อดินนะครับ <laughs> ซึ่ง ถ้าถามผมผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับพระเนื้อดินแล้วผมไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้ศึกษาเลยครับผมผมศึกษาแต่พระเนื้อข้าวเหนียวอย่างเดียวเลย <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อ รับชมคลิปในตอนถัดไปครับผมสวัสดีครับ